สวัสดีครับผมกร KN Gel Butter นะครับวันนี้ก็มารีวิวเจ้า Speed QB นะครับจากโรงงานนะครับ Speed ทรง Speed นะครับ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับโรงงานก็ได้ทำออกมาเองนะครับ แต่ค่ายเนี่ยผมไม่รู้นะว่า สำนักไหนทำออกมานะครับเพราะว่า เห็นมันผ่านก็เลยเอามานะครับ ที่จริงที่ผมเอามาก็ลูกค้าสั่ง1ตัวนะครับเหมือนจะไปทดลองว่าจะไปทำสนามแนว speed gel นะครับ ได้ทำการอัพ ชุดในนะครับแล้วก็ อีกตัวไม่ได้อัพอีกตัวเดิมๆคือผมจะเปรียบเทียบระหว่างแต่งแล้วกับไม่แต่งนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะในระดับของโรงงานกับของที่แต่งแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ body เนี่ย frame ล่างเนี่ยครับ up ล่างเนี่ยไอตัวเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยไอตัว frame ล่างแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวล่างเนี่ยก็เป็นไนลอนเป็น F1 นะครับ grip ก็เป็น F1 ถ้าใครเคยเห็นผมรีวิว F1 นั่นแหละครับนี่แหละคือตัว F1 ที่ถอดชุดบนออก นะครับแล้วก็แค่เอา upper บนเนี่ยมายัดใส่นะครับแล้วก็พันท้ายนะครับ แค่นั้นเลยนะครับที่เขาใส่มานะครับแล้วก็เป็นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นพวกงาน CNC นะครับนะเป็นปลอก CNC นะครับ นี่แล้วก็มีปิดตูดแค่นั้นเลยนะครับสำหรับ Speed น้ำหนักก็ค่อนข้างเบาครับเสื้อเกียร์ของเขาก็จะเป็นเสื้อเกียร์อลูมิเนียมหล่อนะครับ แต่น้ำหนักเบากว่าเสื้อเกียร์ของ SJ นะ แล้วก็ มีแต่งบอร์ดมาแล้วนะครับก็มีบอร์ดเนาะแล้วก็มีลูกสูบ ฝาสูบ nozzle อะไรพวกนี้แต่ก็ยังไม่ใช่ของที่ดีที่สุดนะครับนะแล้วก็ หมุดอะไรพวกนี้ก็ แค่นี้ครับนะตามราคามันนะครับมันก็ไม่ได้แพงมากอ่ะ มันก็พอแบบถ้าใครอยากได้ทรงแบบเนี้ยมันก็ตอบโจทย์ไงครับมันถือว่ามันถูกมากอ่ะ หน้าร้านผมขายอยู่3เทา5แดงนะครับนะ pre-order นะราคาสำหรับคนที่อยากได้แล้ว pre-order นะครับก็คือเราจัดให้เลยนะครับหรือจะสั่งปุ๊บแล้วให้เราแต่งด้วยเหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับแค่ผมทำปลอกสูบ เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนเฟืองใส่มอเตอร์ brushless นะครับแค่นั้นนะครับนะผมจะบอกว่าเฟืองเดิมโรงงานของตัวเนี้ยมันเปราะนะครับนะละถ้าเราแต่งอ่ะ รับรองเฟืองกระจุยแน่นอนครับนะ ฟันหักแน่นอนแต่ถ้าเราไม่ได้แต่งเราเดิมๆเนี่ยมันเล่นได้ครับเล่นไปเหอะครับมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแต่งแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนของตามนะครับแค่นั้นเลยนะครับ นี่ก็ให้ดูมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ปกติพวกนี้จะเป็นงาน พวก 3D หรือไม่ก็เป็นพวกไนล่อนเผาหรือเป็นแบบ งานปริ้นอะแต่เนี้ยคือมันหล่อขึ้นมาเป็นไนล่อนเลยเห็นไหม อันเนี้ย เนี่ยครับมันก็ดีมันก็สวยดีนะครับลวดลายมันก็มีหลายแบบสีแดงมันมีสีแดงสีเขียวสีม่วงสีอะไรบ้างไม่รู้สีดำ แต่ว่า เบื้องต้นน่ะสีแดงจะเข้ากับพวกหมุดพวกอะไรนะครับเพราะเขาให้เป็นหมุดแดงหมดเลยนะครับตามโรงงานเขาให้มานะครับส่วนใครอยาก ปรับแต่งเพิ่มก็แจ้งได้นะครับ pre-order มาแล้วก็เราก็ทำการเปลี่ยนเป็น step นี้ให้ได้นะครับก็มี brushless อะไรพวกนี้แหละแต่งชุดในนะครับ แล้วก็มี hop มี hop 3D นะครับนะ คือทำไมต้องใส่อย่างเงี้ยมันยาวออกมาเพราะว่าเราไม่ได้ตัดท่อตัดอะไรเนาะเราเอาของเดิมไว้อะไรเงี้ย คือ hop เราสามารถถอดออกใส่ได้อะไรอย่างนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่แบตให้ดูนะครับ แต่แบตก็ง่ายๆครับ เนี่ยเหมือนมันจะให้น็อตปิดให้น็อตแบบขันตูดมาเพื่อปิดนะแต่ไม่มีทั้งคู่เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไม มันจะดังหน่อยนะครับ ถ้าถามว่าอ้าวพี่ทำไปแล้วทำไมไม่เร็วกว่าเดิมเพราะว่าผมไม่ได้เซตให้มันเร็วขึ้นนะครับผมเซตให้มัน ประหยัดไฟลงใช้ไฟน้อยลงอะไรเงี้ยครับ ให้มันทนนะครับเผื่อเขาไปให้คนเช่าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ตัวนั้นอ่ะตัวเนี้ยที่มีมอเตอร์ brushless แล้วอ่ะถ้าได้ไฟดีๆ ถ้าได้แบตที่ใช้ไฟดีๆรับรองว่าทนแน่นอนครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ เสียงก็อันนี้จะเงียบเสียงอันนี้ก็จะกระโชกโคกฮากหน่อย ก็เดี๋ยววัด FPS ให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่เพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวไม่ได้แต่งก่อนนะครับเดิมโรงงานนะครับอันนี้ก็ผมก็จะใส่แมกกาซีน มีระบบเรียกกระสุนนะครับ ตันเลยเห็นไหม ตันไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกครับ นะครับนะอันนี้เดิมๆ ก็อยู่ประมาณ220นะครับนะก็เจลมันก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะยิงประมาณ220นะครับ ต่อไปตัวแต่งนะครับตัวแต่งแล้วนะครับใส่ brushless แต่งชุดลมแล้วได้เท่าไหร่นะครับ299นะครับ289ก็ประมาณนี้ครับ2829นะครับนะ เดี๋ยวลองไปยิงเป้าเล่นๆนะเพื่อนๆนี่เลยเราเปิดตัวม่วงก่อนเลยนะครับนะ ไกมันก็สปริงไกอ่ะมันทำมันนุ่มนะมันทำมันนุ่มจริงแล้วก็บอร์ดมันก็พอได้นะครับนะ แต่ความแรงประมาณเนี้ยลูกหลานเล่นกำลังดีครับ ถามว่าคนที่อยากจะเอาไปทำสนามเป็น speed gel อ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ220 HP อ่ะมันเด็กมันเล่นได้ไงมันไม่เจ็บมากครับนะ เดี๋ยวลองตัวแดงครับ ตัวแดงเหมือนก็อยากเหมือนก็อยากเอาแบบเอาใจผู้ใหญ่นะครับแต่จริงๆเจลเนี่ยเด็กมันเล่นได้ด้วยความแรงก็น่าจะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับนะ โคตรแรงตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า SQB ที่มาจากโรงงานนะครับนะสำหรับผมก็มองว่าพอใช้ได้ครับแต่ก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับมันก็อยู่ตามงบเนาะจะมีปืนเจลสักขีดตัวที่ราคานี้แล้วก็ทำบอร์ดมาด้วยนะครับถึงบอร์ดจะไม่ได้บอร์ดที่เป็นแบบ บอร์ดระดับดี Active Brake ดีขนาดนั้นนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ครับมีบอร์ดดีกว่าไม่มีครับยังไงก็ดีกว่าหน้า contact อันนี้สำหรับความคิดผมนะ ใช้บอร์ดถูกๆอ่ะก็ดีกว่าใช้หน้า contact อ่ะใช้หน้า contact แม่งเดี๋ยวเล่นไปนานๆเขาแม่งไหม้แม่งกูต้องมาทำความสะอาดทองเหลือง ต้องมาเปลี่ยนอีกละลายหายไปไหนไม่รู้รำคาญครับแถม cut off เดี๋ยวก็มีปัญหาอะไรอู้วุ่นวายครับนะ มีบอร์ดแม่งยังไงก็ดีกว่าครับนะมันจบปัญหาเรื่องพวกนี้ครับ ที่เหลือก็แค่บอร์ดไหม้บอร์ดบอร์ดรวนอะไรครับก็ยังดีครับมีบอร์ดถูกนะครับดีกว่าไม่มีเนาะส่วนตัวผมก็ พอได้นะครับสำหรับเจลเพราะว่า เจลเดิมโรงงานอ่ะ เรารู้ๆกันอยู่แล้วครับว่ามันเริ่มต้นที่200 220 240ไม่เกินนะครับนะ แล้วก็มันทำให้กลุ่มกระสุนดีอ่ะเอาจริงเจลอ่ะถ้าไม่ปรับแต่งเนี่ยใส่ hop เฉยๆมันก็ยิงดีนะ พูดถึงอ่ะมันก็ยิงแบบค่อนข้างจะดีเลยครับมันก็อยู่ที่เราแต่เราก็ชอบแบบมันอยู่เฉยไม่ได้เนาะมันก็ต้องแต่งต้องอะไรเนาะมันก็มันขึ้นอะไรเงี้ยครับ ครับคือถ้าลูกค้าอยากได้เนี่ย มา pre-order เท่านั้นนะครับ pre-order ร้านผมคือรายงานงานลูกค้าที่จะได้ไปคืองาน 100% นะครับ ไม่ใช่ว่างานมาถึงปุ๊บ ยิงไม่ดีเล่นไม่ได้เนี่ยเราไม่ส่งให้นะ แต่งหักอะไรเรารับประกันหมดนะครับแล้วก็ราคาก็จะถูกลงกว่าหน้าร้านประมาณ บางตัวนี่ถูกกว่าหน้าร้านประมาณ 500-800 ได้เลยนะครับนะถ้า pre-order นะก็ลองเข้ามาคุยกับผมดูนะครับเพราะว่าผมจะเน้นไปทางซ่อมปรับแต่งแล้วก็งานขึ้น เต็มรูปแบบครับนะ งานที่มัน มีตามโรงงานอ่ะบางคนมันก็ขายเยอะเนาะมันก็เราก็ยากที่จะขายแข่งกับเขานะครับเราก็เลยใช้ทางเลือกในการ pre-order เอาแล้วกันนะครับแล้วก็ ส่วนใครอยากขึ้นเราก็จัดให้ได้ครับเพราะว่าผมจะเน้นสต็อกพวกงานขึ้นงาน เต็มระบบอะไรพวกนี้ครับเยอะครับนะก็ลองมาดูกันนะเพื่อนๆก็วันนี้ผมกร KN ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากครับ